ไปค่ะ อี พี สองนะคะ ไปต่อค่ะวันนี้ค่ะ ไปต่อเรื่อยๆนะคะ เราเดินทางไปเยี่ยมพ่อใหญ่กันค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะถึง เราก็เดินทางไปเรื่อยๆนะคะ เอาบรรยากาศสองฝั่งข้างทางมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน คือเป็นชั่วโมงที่แบบว่าเร่งด่วน รถติด ทุกคนกำลังเลิกงาน กลับบ้านไปหา กลับบ้านไปพักผ่อนหาคนที่เรารัก แต่แม่สมศรีก็เดินทางไปเยี่ยมพ่อใหญ่ที่โรงพยาบาลค่ะพี่น้อง วันนี้มาด้วยอากาศ สิบเจ็ด องศา ก็ถามว่าหนาวไหม ก็จะแบบเย็นๆนะคะพี่น้องค่ะ เย็นสบาย บางคนก็บอกว่าอากาศดี แต่สำหรับแม่สมศรีก็ อ่า หนาวนิดๆ คือต้องใส่เสื้อคลุม ถึงจะ ถึงจะโอเคสำหรับเรา เพราะว่ามันยังหนาวอยู่นะคะนี่ผ่านโรงพยาบาลเด็ก เราก็ไปกันเรื่อยๆนะคะ ไปต่อไม่รู้ว่าจะถึงเมื่อไหร่ รถก็ติด ก็พยายามคานไปค่ะ พี่น้องบ้านเมืองเขาสะอาดบ้านแบบคล้ายๆบ้านจัดสรร คล้ายๆกันทุกหลัง แต่ละบล็อกแต่ละบล็อกเกอร์คล้ายๆกันหมดนะคะแม่สมศรีก็คานไปอย่างกับเต่า ไฟแดงก็เยอะ เดี๋ยวก็จอด เดี๋ยวก็จอด จนขาชาหมดแล้วนะคะ
Mom,
หืม
can
ติดไฟแดงอีกแล้วพี่น้อง ติดทุกระยะ ขาค่อยจนชาหมดแล้วกว่าจะถึง นู่นนี่นั่น ไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ทางไปโรงพยาบาลของเราคือ ตลอด สองสาม อาทิตย์มา แม่สมศรีก็เดินทางมา ทุกวันทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ จอดติดไฟแดงอีกแล้วนะคะ ไปได้ไม่ถึงหนึ่งนาทีก็มีไฟแดงตลอด เดี๋ยวก็ไฟแดง เดี๋ยวก็ไฟแดง สายนี้อาจจะยาวนิดนึง ไฟแดงก็อยู่สุดสายเลยค่ะ นี่ก็ สายนี้อาจจะคล่องนิดนึง โอ้ย เอาไปเถอะแม่ โอ้ย ใจสิขาดน้ำรถทั้งหน้าพี่น้องเอ้ย จนว่าสิฮอด ใจสิขาด ค่อยใจจะขาดแล้วเนาะ ข้านไปคือจังเตานี่ละ มีแต่บ้านหลังงามๆนะคะแถวนี้ และแฟลตก็เยอะด้วย ต้นไม้ก็โค้งเข้ามาหากันเป็นเป็นภาพที่สวยมากตอนนี้คือแบบว่าออกใบ ต้น ต้นกลุ่มพี่น้องค่ะ ดอกดอกกลุ่มเดี๋ยวเขาก็มาหาเก็บดอกกลุ่มนะคะ <laughs> แต่แม่สมศรีไม่เคยกินด้วยค่ะพี่น้อง เดินทางแบบเหมือนคานไป กว่าจะถึงนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ กับ อี พี สอง เรายังไม่ได้ถึงไหนเลยนะคะ เดี๋ยวไปต่อกัน อี พี สาม เด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาส่งกำลังใจให้แม่สมศรีค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ